เป็นคนง่ายๆเลยถูกเอาเปรียบใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะไม่ไหวบอกไหวอย่าเป็นคนง่ายๆที่ไม่กล้าปฏิเสธใครเลยนะคะเพราะกลัวอีกฝ่ายหนึ่งจะเสียความรู้สึกมากกว่าแคร์ความรู้สึกของตัวเองใครมีนิสัยชอบเอาใจคนอื่นจนลืมนึกถึงตัวเองบ้างคะจำไว้ว่า เธอไม่สามารถที่จะเอาใจคนทั้งโลกได้ คนที่โดนเอาเปรียบแต่เลือกที่จะนิ่งไม่กล้าที่จะโวยวายอย่าคิดว่าเขารู้ไม่ทันหรือผ่านโลกมาถึงจุดนี้ได้เชื่อเถอะค่ะว่าไม่มีใครโง่ไปกว่าใครสมองสติปัญญาความคิดความรู้สึกเท่ากันทุกคนแต่ที่ต่างกันคือจิตใจบางคนนะคะเลือกที่จะไม่พูดเพราะไม่อยากฉีกหน้าคนอื่นเลือกที่จะมองข้ามเพราะไม่อยากที่จะคิดเยอะเลือกที่จะยอมเพราะไม่อยากแย่งชิงคนที่มีจิตใจสูงส่งนะคะรู้สึกว่าเสียสละคือความสุขที่ยิ่งใหญ่และได้เรียนรู้สันดานคนด้วยตอบแทนความโลภด้วยการให้อาจจะดูไม่ฉลาดแต่น่ารังเกียจแต่น้อยกว่าคนที่ฉลาดแล้วเห็นแก่ตัวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ